สวัสดีค่ะน้องๆนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeidenUniverse เนาะแล้ววันนี้น้องๆอยู่กับพี่นะคะพี่ไตเติ้ลปิ่นปินัทสวัสดิ์นวชัยนะคะ วันนี้พี่จะมาแนะแนวอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน ข้อดีของเขาคือเรียน สาม ปีจบนะคะแล้วก็เป็นหลักสูตรทั้งหลักสูตรเป็น international program เรียนเป็นภาษาอังกฤษ แถมยังมีเขาเรียกอะไรมี cooperation กับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ อย่างเช่นที่ในประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ในบางประเทศเบลเยียมในทางยุโรปนะคะ อย่างนี้เป็นต้นทางในเอเชียก็มีด้วยเช่นกันนะคะ มหาวิทยาลัยนี้ทุกคนถ้าพอพอพูดแล้วถ้าคนที่พอจะอะไรนะอยู่ในแวดวงการศึกษาก็อาจจะพอเดาได้ว่าที่พี่กำลังจะพูดนั้นคือมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนั่นเองค่ะนะคะ ภาษาไทยเขียนว่ามหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่าเป็นแบบ Stamford International University นะคะ ตั้งอยู่ที่ทางไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ แล้วก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า Airport Link ได้เนาะเดินทางสะดวก แล้วก็สิ่งสำคัญคือมีทุนการศึกษาให้ค่อนข้างมากค่ะ คือเรียน สาม ปีแล้วก็มีทุนการศึกษาให้ ทุนมีทั้งทุนสำหรับจ่ายค่าเล่าเรียน แล้วก็มีทุนที่เสริมเพิ่มสำหรับการใช้จ่ายอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยเช่นกันเนาะ ข้อดีของการเป็นนักเรียนทุนที่มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ ก็เราจะพูดว่ายังไงคะเอ่อด้วยความที่เราเป็นนักเรียนทุนเนาะ อย่างยกตัวอย่างยกตัวอย่างก็เอ่อด้วยความที่นักเรียนทุนส่วนใหญ่ของมหาวิทยาลัยเนาะเขามหาวิทยาลัยจะส่งนักเรียนทุนเหล่านี้ไปเป็นหน้าเป็นตาให้กับไปเป็นหน้าเป็นตาให้กับมหาวิทยาลัย แล้วเขาเรียกอะไรคะชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเวลาเอ่อเออน้องสามารถต่อยอดในอนาคตได้โดยการเป็นอะไรครับแบบเป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าเวลาคนเขา search เข้าไปเวลาหนูแบบขึ้นเวทีหนูก็บอกได้ว่าแบบหนูก็เป็นยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคนเขาก็แบบอ๋อมีฐานผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยมีมีมีผู้ชมที่ที่มากขึ้นได้เป็นการสร้างฐานผู้ชมที่ค่อนข้างง่ายนะคะเป็นอีกหนทางหนึ่งเนาะคือข้อดีคือเรียน สาม ปีจบ แล้วก็อะไรคะมีทุนการศึกษาให้ครบพร้อม แล้วก็มี cooperation กับมหาวิทยาลัยทั่วโลกมากมายนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็สำหรับคนที่ยังไงคะคือเรียนดี แล้วก็มีภาษาอังกฤษค่อนข้างถือว่าในเกณฑ์ที่ดีเป็นนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนแบบประมาณแบบ bilingual อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบมีมีทักษะหรือเป็นโครงการเออโรงเรียนรัฐบาลที่เป็นเออหลักสูตร อี พี อย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกเอออยากจะเรียนฟรีนะคะอยากจะเรียนฟรีแล้วก็เออไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องเรียนมหาวิทยาลัยไหนนะคะแค่แค่ต้องการเรียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ทุนแล้วก็เรียนจบเร็วนะคะอันนี้ก็คือเป็นประเด็นนะคะที่เราจะหยิบยกมาให้น้องๆได้ดูกันวันนี้นะคะโอเคค่ะก็ยังไง like subscribe และแชร์นะคะขอบคุณค่ะก็ we'll get in touch bye bye.